สวัสดีนะครับ ลูกค้าทางบ้านครับ วันนี้แพดเข้ามาใหม่อีกนะครับ มีทั้งสองรุ่นเลย รุ่นเอวาต้าแล้วก็ HXM HDP-2 HXM เนี่ย ตัวแพด HXM เนี่ย มาอย่างละ10นะครับ Black ดำ10 White ขาว10เป็น20นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ว่า Black เป็นไงบ้าง ผมไม่ได้แกะ ขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับ สวยงาม คม คมเข้ม ไว้สีขาว สะอาดเรียบหรู ราคาแพด HXM นะครับผม HXM ราคาแพดเนี่ย แพดอย่างเดียวราคา 9,900 บาทนะครับ เอวาต้าแพดอย่างเดียวราคา 8,900 บาท เพื่อนๆหรือลูกค้าคนไหนกำลังหาดูอยู่สนใจ ทัก inbox เข้ามาหรือแชทเข้ามาในเพจได้เลย